โอ้โอ้ยงานนี้น่าสนใจ Amazing Taste Great Story ค้นหาสิบทีมเชฟหน้าใหม่สาย content creator เป็นเอาทีมกี่คนนี่สองคนจวนไปดีฮะจวนปีแววดีก่ะเดี๋ยวไปบ้านปีแววดีกว่าเนาะแล้วไปแล้วนี่นี่นี่มีเรื่องดีๆมาจวนเนี่ยนี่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 อ้าวนั่งก่อนเนาะอ่ามีนี่เจ้าโครงการ
ไหน
โครงการนี่ Amazing
Amazing Taste
Taste Great Story นะเจ้าเปิดค้นหาสิสิบทีมเชฟหน้าใหม่สาย
อืม
content creator เนาะไหนๆเขาก็ตึงเป็นคนปลูกตัว
อืม
เนี่ยอาหารตัวเนาะแล้วอยากจะชวนพี่แววเป็นทีมด้วยกัน
ค่ะ แล้วทีมเรากี่คนอ่ะ
ทีมสองคนเจ้า
อ๋อตัวเลยมาชวนปี้นะ
ทีมสองคนเจ้า แล้วก็อันเขาก็จะหาวัตถุดิบที่เขามีในสวนเนี่ยมาลองเป็นเอ่อวัตถุดิบตัวอย่างเนาะไหนๆเขาก็มีของเขาละ
อืม อืม เราจะเลือกอะหยังเป็นวัตถุดิบดีหา
กึ๊ดว่าจะเลือกมะเขือปู ภาษากลางเรียกว่ามะอึก ลูกกลมๆเหมือนมะเขือ มีขน ต้นมีหนาม ใบก็มีหนาม คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก แต่รสชาติจะออกเปรี้ยว หวาน มีกลิ่นหอม คนส่วนใหญ่มักจะเอามาทำแค่น้ำพริก แต่จริงๆทำได้หลายเมนูเลยพี่แวว น่าสนใจนะ เอามาพัฒนาต่อยอดอะ
มะอึกเอาไปทำอะหยังได้พ่องหา
มะอึกอะเอามาทำได้หลากหลายเมนูเลยนะพี่แวว เอามาปรุงร่วมกับวัตถุดิบอินทรีย์อื่นๆก็ได้เจ้า หาได้ตามฤดูกาลจากสวนเราบ้างสวนคนอื่นบ้าง ที่เขามีข้าว เห็ด ไก่ ไข่ ผลไม้ ดอกไม้ วัชพืช ได้ทั้งเมนูคาวหวานเลยแหละ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตท้องถิ่นได้ด้วย
แล้วน้องคิดว่าจะสามารถจ้วยรึเกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศของเราได้อย่างใดกา
พี่แวว ถ้าเรารังสรรค์เมนูขึ้นมานะเจ้า เราสามารถดึงนักท่องเที่ยวมายังแหล่งผลิตอาหารของเราได้ตวย เป็นการกระตุ้นการเปิดประสบการณ์ใหม่ด้านอาหาร ให้เขาได้ชิมลิ้มรสอาหารแปลกใหม่ที่เขาไม่เคยลองอีกทั้งเราสามารถสร้างเอกลักษณ์อาหารพื้นถิ่นจากวัตถุดิบพื้นบ้านได้ตวยนะเจ้า เกิดการท่องเที่ยวในชุมชนต่างๆ มีการกระจายรายได้ รายได้มากขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นการส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศในรูปแบบใหม่ตวยเจ้า